พี่ เรื่องราวมันก็นานมาแล้ว ฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าฉันได้ออกไปข้างนอกอีกครั้งหนึ่งฉันก็คงจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้
โอ้ยยังอยากจะไปอีกเหรอ
คงจะไม่โมโห พาฉันออกไปได้ไหม
โอ้ยออกไม่ได้หรอกพี่ไม่ให้ออกก็ออกไปไหนไม่ได้หรอก
แล้วถ้าเกิดว่าอีกร่างหนึ่งมันออกมาขึ้นมาทำยังไงล่ะ
เอออย่าโมโหอย่าโมโหใจเย็นๆอ่ะไปก็ไปได้ไปแป๊บเดียวรีบไปรีบกลับนะ
ใจเย็น จ้า
โอ้ยพี่รู้กูตายเลยอีจิ๋ม
เดินทางออกไปเที่ยวนอกบ้าน ทางด้านพยับครับกำลังหัวเสีย ออกจากสำนักดาบมา มาเจอคนสวย อารมณ์จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับ
ว้าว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  แหม่
อะไร
ไม่คิดเลยว่าจะเจอสาวสวยเช่นเธอ
ตายแล้ว
<laughs> ชื่ออะไรจ๊ะ
เก้าฟ้าจ้ะ
ก้าวฟ้ารูปงามนามเพาะ มีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีหรอก
หนาวไหม เอางี้ เดี๋ยวเป็นผ้าห่มให้ จะห่มให้ทั้งคืนเลย
โอ้ยพี่มาห่มให้หนูทีสิ
โอ้โหยังมึงไม่ต้องเอาผ้าห่มหรอก มีไขมันช่วยแล้วมึงอะ
หยาบคาย
ไม่เป็นไรหรอก เรามีผ้าห่มอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะ
บอกตามตรงอย่ามาปฏิเสธอยากได้เธอมาเป็นเมีย
เอ้า เธอจะบ้าเหรอ
มาระวังตัวด้วยนะเดี๋ยวฟันน่ะ
คันเลย
คันอะไร
รู้สึกคัน คันหัว โอ้
ออกไปนะ
ย โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย
มันฝึกโอย
คันหัวไม่รู้เป็นอะไร เอามือเกาเบาๆก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่มากมาย คันหัวทีไรน้ำตาไหลทุกที สะผมมารับผมคงสะเพร่าคอยเอามือเกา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 หลายหลายทีเสียจนถลอกบอกเปิดหมดปี
เฮ้ยมันคันซ้ำ
จะเดินจะเหินแม่มันเพลินดี คันหัวทุกทีเสียวจริงเสียวจัง โอ้
ระวังตัวนะ
ย เจ้าข้างล่างช่วยคันหน่อยเลยส่งเสียง โอ้โห เนี่ย
ออกไปเลยนะ
คันหัวไม่รู้เป็นอะไร เอามือเกาเบาๆก็ไม่หาย
อะไร
คันจริงมันคันอยู่มากมาย คันหัวทีไรน้ำตาไหลทุกที วิวจ้าหายาให้เตยหน่อย ผู้ชมจ้าหายาให้ผมหน่อย สาวๆจ้าหายาให้เตยหน่อย ไม่งั้นต้องคอยเกาเกาเกาแบบนี้ อย่าเกาไม่เกาก็เสร็จเราอยู่ดี ถ้าเธอไม่ยอมเกาให้เราดีๆ จะปั้มนาลีหัวพี่คงหายคัน เอาเฮ้ยไปตอนไหนเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
จะหนีไปไหนอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พยับก็ไล่ปั้ม
จะหนีไปไหน
นะครับ ก้าวฟ้าไปด้วยความโมโห ก้าวฟ้านะครับ
ยอมซะดีกว่า จะได้ไม่เจ็บตัวมาเนี่ย
ร่างก็กลายเป็น